สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีครับ ครับผม
มาพบกับสองช่องใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ฟลุ๊คลำเพลิน OFFlCAL กับกดรังสีมันอ่าลำเพลิน Official
ใช้คำว่าสองช่องใหญ่ๆผู้ติดตามหกพัน
เนียนครับ รู้สึกว่าตั้งแต่เดินทาง on tour มานะครับผมอยู่กทมของเราเนี่ย
ครับผม อืม
ไปเล่นที่ไหนเนี่ย ยังอยู่คำเดิมครับ ยังอยู่คำเดิม
ว่า
สาวน้อยวิกแตกสาวน้อยลันแตก
แม่น
ปกติแล้วครับพี่น้องหลายคนที่หูจักผมในฐานะบ่าวคำลวงเนาะ
แม่น
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงในวงการข่าวที่นะครับผมจับแต้มสถิติหมอลำในทุกๆวงนะครับ
เออ
แล้วก็ตอนนี้นี่ผมสามารถที่จะไปจับแต้ม
วงอื่นได้
สถิติวงอื่นได้นะครับ
เพราะว่าเนื่องจาก
เพราะว่าเจ้าของมาอยู่สาวน้อยแล้วนะครับผม
เขามีสังกัดอยู่
มีสังกัดอยู่แล้วนะครับผมแต่เท่าที่ผมมองมาได้ฟุกเท่าที่ผมดูมาเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยยังคงติดติดอ่าติดชาร์ตหนึ่งในอ่าในมาแรงของคำว่าสาวน้อยวิกแตก
อ่า อืม แม่น
เป็นคือว่าสาวน้อยวิกแตกครับไปจัดแต่ละที่หม่องไปจัดแต่ละหม่องคือเอาอยากเก่งงานเมื่อคืนเลย
อืม
พูดตามตรงเลยว่างานเมื่อคืนนี้
อืม
เป็นงานอ่าออมสังกะสีเก็บบัตร
แม่น
ซึ่งในราคาบัตรหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบนะครับพี่น้อง
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้องแม่ค้าพ่อขาย
อืม
บอกกับเหล่าบรรดาศิลปินพูดกับ
เริ่มแรก เริ่มแรกเพิ่นว่าได้ก่อนเข้างานน่ะ
เออก็ข่าวงานนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกกับทุกๆคนเลย
เพิ่นจ่มเพิ่นจ่ม
เพิ่นจมเพิ่นว่าบอกกับพงวงได้ก็ตามแต่ล่ะ
โอ้ย
มันมันคนมาบ่หลาย
คนก็ คนก็บ่มีคน โอ้ย เพิ่นว่า
บอกกับสถานการณ์ว่ามันมันมันอยู่เลิกนำมันล่ะ
แม่น
บัดนี้แล้วแล้วปึ๊บพ่อสาวน้อยมาเพิ่นก็บอกว่าอย่าเฮ็ดให้มันอับอายขายหน้าเด้อเฮาว่า
อืม
เมื่อคืนนี้วิกแตกครับพี่น้อง
แตกกันแล้วเต็มสังกะสีจนหลุด
เต็มสังกะสีอาญาครับพี่น้อง
เต้ยล่าคนยังอยู่เกือบครึ่งเนาะ
แม่นครับผมโอ้รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจแฮงนะครับผมที่
ยอดอีหลี
พี่น้องนะครับผมให้ความมาความแพงให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดแล้วอีกอย่างหนึ่งน้องหญิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องตอนนี้นะครับผมอ่าช่องโจดีไซน์นะครับผมซึ่งเป็นช่องของอ้ายผมเอง
อืม อ่า
ได้สรุปสถิติออกมาแล้วครับผม
ว่า
การค้นหาอยู่ใน YouTube นะครับผมซึ่งมีแฮชแท็กคำว่าอุ๋งอิงรัตนาพร
อ่า เท่าไหร่แล้วตอนนี้
สองพัน ล้านกว่าแฮชแท็กครับ
ป๊าดสองพันล้าน
ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของโลกในระดับสาม
ในระดับสาม
แม่นครับผม
อืม
ซึ่งรองมาจากช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์
ป๊าดโถ
สุดยอดปะครับผม
โอ้ สุดยอดอีหลี
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของนะครับผมเหล่าบรรดา
อืม
เอฟ ซี
แม่น
แม่ๆนะครับผม บ่แปลกนะครับผมที่น้องเฮ็ดเพลงมาแล้วกับมี เอฟ ซี มีแฟนเพลงแฟนคลับเนี่ยคอยสนับสนุนคอยให้แรงเชียร์แรงใจ
อืม อืม
คอยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
บ่ว่าเขาสิไปแสดงไสล่ะครับพี่น้อง เอฟซี
อืม
มีโปรแกรมแฟนหมอลำสิมาให้การรับชมมาให้การติดตาม
แม่น
เอาละเนี่ยประมาณก่อนเริ่มงานเนี่ย
อา
ในวิกแต่ละวิกเนี่ยอยู่แถวกทมมันต้องเรียนเร็วอันบ่
แม่นมันต้องเล่นเร็ว
พี่น้องนี่
ทุ่มทุ่มสองทุ่มโอ๊ยบ่แม่นหก
ประมาณหกโมง
ห้าห้าหกโมงนี่คือสแตนด์บายเรียบร้อย
แม่น พี่น้องนี่ ให้ไอพี่น้องนี่มาติดตามตั้งแต่ ประมาณก่อนที่จะหาโมงแล้ว นะครับ ก่อนก่อนจะหาโมงนี่พี่น้องให้การติดตามพี่น้องอ่า ให้แรงเชียร์แรงใจแล้ว
อืม แม่น
นะครับก็ถือว่า เฮานี่ คิดถึกกันละที่เฮาเข้ามาในวงการ หมอลำซึ่งในวงการหมอลำ
แม่น
พวกผมนี่ก็ยังบ่ได้ผ่าน ผ่านประสบการณ์อิหยังมาก่อน
แม่นเพิ่งเคย
เหมือน
เพิ่งเคยมาอยู่
เหมือนกับพี่ฟลุ๊คนี่
วงหมอลำ
นะครับ แม่นครับเหมือน
วงหมอลำหมู่
แม่นวงหมอลำหมู่นี่
บ้านเราเอิ้นหมอลำหมู่
พี่ฟลุ๊คพี่ขวัญพี่อาจูยังไม่เคยผ่านประสบการณ์วงใหญ่มาก่อน
แม่น
พวกผมเป็นพวกผมรู้สึกว่าเป็นดาวรุ่ง
เออ
ดาวรุ่งนะครับ
อืม
ของสาวน้อยเพชรแพงซึ่งนะครับ ซึ่ง ผ่านอ่า
การออดิชัน
ผ่านการออดิชั่นในรอบสี่สิบคน
แม่น
สี่สิบคนที่หมู่ผม ผ่านเข้ามา
แม่น สิบคน ผ่านเข้ามาสิบคน
ได้แค่สิบคนครับผม หลายคนเนี่ย เคยสงสัยว่า ออดิชั่นเข้ามาแล้ว หมู่เฮานี่ได้เพลงหยัง
อืม
พี่อาจูร้องเพลงหยังเพลงเอาเปล่า พี่ขวัญร้องเพลงหยังไอ้ คุณได้แต่มาเป็นเพลงโชว์นะ
อืม
พี่ขวัญคือเพลงแรก <coughs> พวกผมคือเพลงสอง
อืม
พี่ฟลุ๊คเป็นเพลงสามแต่ก่อนพี่ฟลุ๊คอยู่อาเปล่าได้ไก่ไปร้องเพลง
แม่นครับก็มีสลับโยกย้ายไปได้เบิดครับ
นี่แล้ว
เพราะว่า
เนี่ยครับ
เราทำงานเราต้องแบบว่าเฮ็ดได้เบิดทุกหน้าที่ เฮ็ดได้เบิดทุกเพลง
เนียนครับผม ก็ถือว่านะครับผม ดุดันซะเหลือเกินนะครับฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาก
แม่นครับ คิวงานคิวงานอะ ผมโพสต์คิวงานลงจั่งซี้ โอ้ คนคอมเมนต์แบบว่าป๊าดคิวงานโหดมากว่าซั้น
อืม
โอ้ย
เหมือนกับงานเนี่ยงานพรุ่งนี้มะรืนนี้
เออ
งานนวนคร ศรีสะเกษ สุดยอดครับผมจังได๋ก็ต้องมารอชมว่า
อืม
เมื่อนั้นต้องมีไลฟ์สดแล้วล่ะครับพี่น้องต้องไลฟ์สดให้พี่น้องอยู่ไอ้ต้องให้พี่น้องอยู่กับพวกผมน่ะ
แม่นครับ
เพราะว่ามันเดินทางไกลนะครับเดินทางไกลความปลอดภัย
อืม แม่นครับ
ก็ต้องมีสูง ตอนพี่น้องนะครับผม อยู่นำครับ
ครับอยู่นำกันแบบ พวกผมอะอยู่นำกันแบบครอบครัวครับ จั่งว่ามันอยู่รอดไปได้เท่าซุมื้อนี้ว่า
อันนี้นี่ อันนี้คือเป็นสคริปต์สดนะครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
บ่ไอ้บ่ได้มีการจัดเรียงสคริปต์คือหยังก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง คลิปนี้คือเป็นคลิปเว้าเฮฮานะครับ
ม่วนม่วน
เว้าเฮฮาเว้าม่วนๆกับพี่กับน้อง
ครับ กับเรื่อง กับเว้าเรื่องที่แบบว่าบ่ได้ว่ายกยอดอก มันเป็นความจริง
มันเป็นความจริงที่หมู่ผมได้มาเห็นกับตา
อืม ที่พวกผมได้มาเห็นกับตา
ครับ ได้มาเห็นกับตา
มันคือความจริง
หลายคนก็เบิ่งเด้อในช่องบางคำลวงครับ
แม่น
ผมเฮ็ดอุ๋งอิ๋งมาเฮ็ดข่าวอุ๋งอิ๋งมาทำข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก็บ่น้อยนะครับ
แม่น
แล้วได้มาเบิ่งกับหูโอ้ยได้มาเบิ่งกับตาชมด้วยหู ชมด้วยหูเบิ่งกับตา
ฮะ ฟังด้วยหู
เออฟังด้วยหูเบิ่งกับตา
อื้อ
ฟังด้วยหูชมด้วยตาแม่น
เออ
เบิ่งมาชมเลยหูนะครับ
โอ้ยเนาะ นะครับ วิกแตกครับ
วิกแตกครับผม
รับรองว่าทุก
เขาเห็น
ทุกท่าน ทุกท่านที่สำหรับอ่าฝากถึงสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่เคยเบิ่งนะครับ ลองเปิดใจเข้ามาเบิ่งเบิ่ง
แม่นครับ
เข้ามาดูดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
แม่นครับ
นะครับ ลองเปิดใจเบิ่งก่อนนะครับ
เออแล้วแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง
แล้ว จั่ง
เราเราเห็นคนหลายแม่นบ่
อืม
เราเห็นคนหลายเราก็มีมีความม่วนในคลิปนั่นมีความม่วนในเอ่อมีความม่วนในคลิปมีความม่วนในเวทีอืมเล่นกับเวทีได้
แม่น มีความม่วน แม่น
นะครับผมมันก็เป็นอีกหนึ่ง
นี่ล่ะ หนึ่ง
หนึ่งความภาคภูมิใจในตัวเจ้าของ
หนึ่งแรงบันดาลใจที่เราจะสามารถทำงานออกมาได้เต็มที่
แม่นครับผม
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ครับผมครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อยากให้หมู่ผมเว้าเรื่องหยังก็สามารถ
request เข้ามาได้เลยนะครับผม
แม่นครับ แต่ว่างดดราม่างดคนอื่นนะครับผมเพราะว่า
ครับผม
ช่องของหมู่ผมก็คือเว้าแต่ของหมู่ผมเนาะพี่น้องครับผมแล้วก็น้องๆแหน่ปนเปื้อยกันไปนะครับผม
ครับ ครับ
อ่าครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
สวัสดีครับ